สวัสดีเอฟซี สู่คู่สู่คน ผู้ติดตามปู่ขุนอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 16 พารวยชาแนล กับช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ที่ว่าเอานั่นกะมื้อวานนี่ขอโทษหลายๆ มื้อวันที่ 26 ของพ่อลาวสามัคคีทุกคู่ทุกคนนั่นนะ ที่บ่ได้ติดตาม ที่บ่ได้เห็นเนาะ คือว่ามันขัดข้องหลายอย่าง ก็เลยขอโทษขออภัยเอฟซี คือว่ามันเทิงหนึ่ง ช่องที่มันที่เห็นเลขตัวเลขออกกัน ก็หาบ่เห็นหมด คือว่าลาวสามัคคีนี่ออกอยู่ซุช่อง แต่ว่าออกช่องละนิดละหน่อย ลางช่องกับลางช่องเคยออกเต็มๆ ก็บ่เข้ามา หลุดออกไปแหม ก็เลยหาบ่เห็นเลย เลยเห็นสามลาว ก็เลยบ่เอาลง ก็เลยมีเอฟซีผู้หนึ่งว่า โทรมาถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาอัน บ่เห็นอันวันที่ 26 ลง ก็เลยว่าเมื่อวานมันเข้าบ่เต็ม ก็เลยบ่เอาลง เทิงมันยาก มันคุกคักหลายอย่างเนาะ เทิงเสียงเพลงกะดังข้างวัดข้างที่ <coughs> เสียงเพลงเสียงลำกะดัง เปิดดังตึมๆ มันก็เลยเป็นอันว่าเอาลงบ่ได้ บ่ได้สองรายการลง เวลาสิเอาลง เอานั่นลง คือว่ามันว่างอยู่เวลานั้นพอดี เสียงเพลงก็มาเวลานั้นพอดีแม่พี่น้อง ทั้งปู่ก็เลยเอาลงบ่ได้ คันเอาลงไปก็มีปัญหาโลด ยูทูบเพิ่นก็สิว่าให้ เพิ่นบ่ให้เอามีเสียงเพลงเสียงลำ เสียงหมู่นี้ลงบ่ได้ ถ้าติ๊กต็อกนี่ลงได้ คือจั่งใดก็บ่จัก มันสิผิดลิขสิทธิ์เพลงเขาเจ้า เขาเจ้าบ่อนุญาต ทางช่องยูทูบบ่อนุญาต ก็เลยบ่เอาลง ก็เลยเป็นยากๆ หลายอย่างอยู่ดอกเนาะ มันก็เลยบ่เป็นหยัง มื้อเดียวเนาะ มื้อใดบ่เห็นกะ คือว่าบ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะ บ่สะดวกในการจัดทำให้ คันบ่เห็นคือบ่สะดวก กะปู่ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้อยู่ดอก ก็โทรมาถามเบิ่งเด้อ คันผู้ติดตามก็ได้ แต่ว่าก็น่าติดตามอยู่ดอก คือจั่งประตูชัยก็บ่ได้ลงแม่นบ่ มื้อวัน แต่ว่าลงไปแล้วเด้อ ประตูชัยก็ลงแล้วบัดนี้ ลาวสามัคคีก็สิลงแล้ว มื้อใดบ่เห็นก็จั่งโทรมาถามเบิ่งเด้อ บ่เห็นออกอากาศเวลา ถึงเวลาเบิ่ง บ่เห็นก็จั่งโทรมาถามเบิ่งว่าเป็นจั่งใด คันบ่เห็นออกยูทูบไป บ่เห็นออกช่องไปก็คือ จั่งโทรมาถามเบิ่งมา ว่าเป็นจั่งใดน้อ คือบ่เห็นนั่นนะ จั่งโทรมาเด้อ ปู่ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อยู่ดอก นี่ล่ะที่ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็เพื่อความสะดวกเรื่องนี่ล่ะ แต่ว่าคันสิมาถามว่า ตัวใดตัวใดนั่น มันนั่นบ่ได้ คือว่าคันเอาออกไปแล้วก็คือลืมเลยนั่นนะ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่กับโต มันบ่ได้อยู่กับโต ชุดนี้ปล่อยไปแล้วก็คือลืมเลย คันบ่ทันปล่อยนี่บ่ลืม คันปล่อยไปแล้วก็คือให้เบิ่งในยูทูบเอา คันว่าเห็นฮอดเวลาแล้วบ่เห็นก็โทรมาถามเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ขัดข้องแบบใดเด้อ ให้เข้าใจ เอ้า บ่เว้าหลายยายห่าง มาแล้วล่ะ มาแก้มือ มาแล้ว เต็มๆ แล้วมื้อนี้ วันที่ 27 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ล่ะ มื้อสิรวย มื้อสิแตกเต็มๆ คือเว้นไปมื้อหนึ่ง 26 บ่ได้ลงออกอากาศ บ่ได้จับคู่ลาวสามัคคี ลาวสามัคคีจับคู่ 56 56 87 87 45 45 45 แล้วก็ 85 85 วิ่ง วิ่ง 56 56 วิ่ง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  กลมเด่น 56 รอง 85 ลาว VIP ลาว VIP VIP ลาว VIP จับคู่ 12 23 23 23 67 67 67 โอ้ มีเจ็ดคือคอยาวแท้เนาะ เอา เจ็ดนั่นแหละพี่น้อง มันได้ลั่นไปแล้วมือ 71 คอยาวเลย เลขเจ็ดเที่ยวนี่ ปันสละไอ <laughs> มือลั่นไปพี่น้อง 71 สัญลักษณ์เลขเจ็ดก็มีขานั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งเอา บ่งามก็เข้าใจเอาเด้อ วิ่ง วิ่ง ตรงกันเป๊ะเลยงั้นนี่นะ เอียงๆ ไปจักหน่อย 1 2 วิ่ง 12 กลมเด่นกับ 12 วิ่งกับ 12 พี่น้องเด้อ กลมเด่น กลมเน้น 12 ตัวรอง 17 ตัวรอง 17 รอง 17 ลาวสามัคคี ลาวสา สามัคคี มัก มักคี คี ต้องย้ำคำว่าไว้รู้ว่าท่านลืมมือลั่นไปเลย VIP VIP สันมือเขียนไปก่อน จับคู่ 6 7 6 7 7 8 7 8 7 8 9 6 9 6 9 6 5 6 5 6 วิ่ง วิ่ง 6 7 6 7 วิ่ง 6 7 วิ่ง กลมเน้นกลมเน้น6 7กลมเน้น6 7ร่อง96 ลาวสตาร์บาดนี้ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตา ลาวสตาร์ สตาร์ VIP IP ลาวสตาร์ VIP 90 90 20 20 05 05 05 52 52 52 วิ่ง วิ่ง 90 90 วิ่ง วิ่ง 90 กลมเน้นกลมเด่น 90 ร่อง 05 ตัวร่องนี่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่ออกแตกจอ ออกแตกตรงๆอยู่ ห้าน้อย เฉพาะกิจพี่น้อง ตัวร่องนี่แหละ51จำได้อยู่ นี่เด้อสิลงเบอร์โทรไว้คือว่าลงว่าขันยามบ่เห็นให้โทรมาถาม ว่าคือบ่ปล่อยออกจังซี่ สิแจ้งความจำนงให้ฟังก็สิบ่ได้เข้าหา 063 ลางเทื่อมันขัดข้องก็สิได้บอกไปเนาะพี่น้องเนาะ ทิ้งไว้ให้โทรมาถามมื้อสิดอก 091 ถ้ายามบ่เห็นเลขออกหน้าจอไป 77 ขัดข้องหยังนอโทรมาถามเบิ่ง จั่งสิบ่ได้รอคอย คือว่าประมาณบ่าย 3 โมง อันอย่างช้าก็สิเห็นแล้ว หรือบางมื้อใดสะดวกก็ มื้อใดสะดวกก็สิเห็นอยู่ตั้งแต่ตอน 2 โมง 3 โมงเช้านั่นนะ 7758 ให้ติดตามไว้ แล้วแต่ความสะดวกของปู่สิจัดออกได้แหม บางมื้อก็สิออกสวยแน่ แต่ว่าบ่ทันฮอดเวลาออกดอก คันฮอด 6 โมง 5 โมงแลงแล้วบ่เห็น แปลว่ามีปัญหาขัดข้องโลด จั่งซี้แหม เข้าใจเด้อ ปู่ขุน ถึงเวลาใกล้สิออกแล้วบ่ออกไปบ่เห็นนี่ คือแปลว่าขัดข้องแล้ว มีปัญหาแล้ว อ่ะ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง แก้มือละมื้อนี้ แก้มือเพราะหยัง แก้มือเพราะว่า มันปล่อยบ่ได้ มันบ่เห็น ก็เลยปล่อยบ่ได้ เพราะว่าบ่ได้จด บ่ได้นั่น จดบ่ได้เลย ช่องที่ถ่ายทอดออกเลขออกก็บ่เห็น จักไปจั่งใด ยามสิบ่มาก็บ่มา เอาซื่อๆ แหม ค้นหาจั่งใดก็บ่เห็น มีแต่ มีทุกช่อง แห่งช่องละมีแต่เสียงเพลงลังช่อง ปองแปงปองแปง ตัวเลขบ่เห็น ช่องที่เปิดกว้างๆ เพิ่นบ่มาจั่งซี้แหม ก็เลยบ่เห็นกันนั่นน่ะ ก็เลยบ่ได้เบิ่ง อายุมีเอฟซีผู้หนึ่งท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาบอก เพิ่นเป็นขาประจำมันน่ะ เพิ่นเป็นผู้ติดตาม เพิ่นเลยโทรมาบอก เพิ่นเบิ่งเห็นหม่องมันออก ปู่นี่เห็นมื้อเห็นมื้อบ่เห็นนั่นนะ มื้อบ่เห็นก็แปลว่า มื้อจั่งซั้นล่ะ มื้อบ่ได้เอาออกนั่นล่ะ มื้อบ่เห็น เห็นบ่สมบูรณ์ เห็นแต่ลาวสามัคคี ลาววีไอพี ลาวสามัคคี วีไอพี ลาวสตาร์บ่เห็น บาดนี้ว่าสิเขียนว่าสิเอาออกก็เสียงเคียงเสียงเพลงดังมากก็หมดโอกาสเลยเนี่ยนะ ก็เลยยุติไว้วันหนึ่ง เอา ขออภัยเด้อ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กลับมา ติดตามเบิ่งกันละแล้ว มื้อใดสะดวก เห็นออกอากาศก็แปลว่าสะดวก คันบ่เห็นก็คือว่าต้องมีแนวเป็นไปแม่นบ่ มีอันเป็นไปว่าบ่เห็น ขัดข้องทางเทคนิคหลายอย่างจั่งซี้แม่นบ่ เอามาเบิ่งเด้อ วันนี้ลาวสามัคคีมาแล้ว วันที่ 27 กรกฎาคม เห็นแท้แน่นอน มื้อนี้มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง ออกแท้แน่นอน ลาวสามัคคีจับคู่ 56 87 45 85 วิ่ง 56 กลมเด่น 56 รอง 85 ลาว VIP 12 23 67 71 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 รอง 71 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 67 78 9 96 56 วิ่ง 67 กลมเด่น 67 รอง 96 ลาวสตาร์ VIP จับคู่ 90 20 05 52 วิ่ง 90 กลมเด่นเน้น 90 รอง 05 เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ขออภัยมื้อวานที่ว่ามันบ่เห็นกันเนาะ ผู้ติดตามก็ได้ บ่เห็น ขออภัยมื้อเดียวพี่น้อง มื้อเดียว ก็พยายามว่าทำให้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าบางทีมันขัดข้อง มันจำเป็น มันบ่ได้ ก็คือขออภัยไว้เด้อ ในหน้าที่นี้ขออภัยล่วงหน้าไว้ มื้อใดบ่เห็นก็คือขัดข้องคักๆ ละ ปู่ก็จั่งบ่ได้ปล่อยไป คันเรื่องปล่อยเนี่ย ได้สร้างไปแล้ว ก็ต้องบ่ลบมือบ่ล้างเจ้าของมันว่า สร้างไปได้น้อยได้หลายก็เอา คือว่าได้สร้าง ผู้ติดตามก็มีแล้ว นอกจากสิบ่มีคนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จั่งสิเซา จั่งสิหยุดเด้อ เอา มื้อนี้ก็ให้ FC สู่ผู้สู่คน มื้อวานนี้บ่ได้เข้ามารวยก็เนาะ มื้อนี้รวยๆ เด้อ มื้อนี้เด้อ เอาทั้งสี่ลาวนี่ล่ะ ลาวนี่มาตรฐานอยู่แล้ว ลาว เอาทั้งสี่ลาว ให้พี่น้องมีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนเด้อ <coughs> ผู้บ่มีเงินมีทองใช้ก็ให้มีเงินมีทองใช้ซะ ให้ร่ำๆ รวยๆ ซะ ให้มีอยากมีกินกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่สุดต่อไป สวัสดี